ตอนที่สอง ประวัติหลวงปู่ประเสริฐ สิริคุตโต บรรพชาอุปสมบทครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ณ สิมโบราณหลังเก่า วัดกุดเกษียณ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โดยพระครูสาธุกิจจาธรคัมมี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูพินิจศีลคุณแสวง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่หนูยโสธโร เจ้าอาวาสวัดกุดเกษียณ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ การบวชครั้งนี้ หลวงปู่ท่านอยากบวชตามประเพณีของชายไทยเท่านั้น ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่เป็นเวลาหนึ่งปี จนมีความรู้พอสมควร ในปีนี้เอง หลวงปู่ผางท่านก็ให้คนมาตามหลวงปู่ประเสริฐถึงที่บ้านกุดเกษียณถึงสองครั้ง เพื่อให้ไปบวชเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุต สึกพระจากมหานิกาย แต่ท่านก็ปฏิเสธไปถึงสองครั้ง ครั้งที่สาม หลวงปู่ผางท่านเมตตามาตามเอง หลวงปู่ท่านจึงตกปากรับคำ ออกพรรษาแล้วจะไปวัดดูล ในช่วงที่อยู่วัดกุดเกษียณนี้ หลวงปู่ได้เรียนคาถาปลุกพระการจับพลังพระเครื่องนั้น มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีรูปแบบการใช้อยู่อย่างหลากหลาย ทั้งพระเกจิคณาจารย์ในยุคสมัยก่อน หมอธรรมฆราวาสผู้มีวิชา เพื่อให้รู้ว่าพระเครื่ององค์นั้นหรือวัตถุมงคลชิ้นนั้นมีคุณวิเศษด้านใด ไม่ว่าจะเป็นด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดหรือคงกระพันชาตรี ด้วยเหตุที่ท่านฝึกฝนท่องมนต์บทสวดจนเกิดพลานุภาพ จนมีเหตุเห็นว่าพระเครื่องที่ผ่านการปลุกเสกองค์นั้นขยับได้ ยกมือซ้าย ยกมือขวา แสดงอาการต่างๆ ปรากฏให้เห็นในฌานสมาธิ ท่านก็ฝึกของท่านอยู่อย่างนี้เรื่อยไป เพราะเกิดปลื้มใจว่าพุทธคุณในองค์พระมีอยู่จริงๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านจึงหมั่นสวดมนต์ท่องคาถาจนเป็นวิสัย มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่หนู อดีตเจ้าอาวาสวัดกุดเกษียณ ใช้ให้ท่านไปทำความสะอาดพระประธานในโบสถ์ เจ้าอาวาสพูดท้าทายทำนองเหน็บแนมว่า ได้ยินว่าปลุกพระได้ ไสลองให้พระพุทธรูปลุกขึ้นจากแท่น แล้วไปเช็ดแท่นให้สะอาดเบิ่งดู สักพักตอนปราศจากผู้คน หลวงปู่จึงสวดคาถาปลุกพระให้พระพุทธรูปลุกจากแท่นเพื่อจะได้ทำความสะอาด ทันใดนั้นพระพุทธรูปลุกขึ้น ยืนให้ท่านเช็ดแท่นจนสะอาด เจ้าอาวาสซึ่งแอบดูอยู่นอกโบสถ์ถึงกับตกใจสุดขีด ต่อมาเลยบอกว่าครูบาเสริฐเอ้ย ต่อไปเฮาบ่ได้ใช้เช็ดพระอีกแล้ว เฮาเชื่อแล้ว ถ้าเจ้าทำได้ถึงขนาดนี้แล้ว บ่ต้องสึกดอก บวชปฏิบัติเอาดีๆเด้อ เมื่อบวชได้สักระยะหนึ่ง โยมพ่อและโยมแม่ก็วนเวียนมาหาพระลูกชาย อยากให้สึก เพื่อไปช่วยทำไร่ไถนา ทำสวน แต่ท่านก็ไม่ยอมสึก เพราะเบื่อที่จะไปลำบากทำงานหนักๆ ด้วยเพราะพ่อแม่ก่อนหน้านี้ท่านเป็นอัมพฤกษ์ทำงานไม่ได้ ลูกๆเลยต้องช่วยกันทำนาทำไร่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ โดยหลวงปู่ท่านในตอนนั้นก็ทำงานหนัก ออกจากบ้านไปถึงสวนไร่นาก่อนสว่าง กลับบ้านมาก็มืดค่ำสามสี่ทุ่ม เป็นอย่างนี้ทุกวัน จึงรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่อยากสึกออกไปวนเวียนกับโลกข้างนอกเหมือนเดิม อีกทั้งพอบวชเข้ามาแล้ว โยมพ่อและโยมแม่ก็หายจากโรคอัมพฤกษ์ จึงคิดว่าเกิดจากอานิสงส์ของการบวช ท่านเกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง จึงมุ่งมั่นตั้งใจอ่านหนังสือพุทธประวัติ พระธรรมวินัยต่างๆ ประวัติองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และเพียรปฏิบัติตาม อีกทั้งยังเห็นปรากฏการณ์อัศจรรย์ในจิตจึงทำให้อยากศึกษาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งใกล้ออกพรรษา นึกถึงคำสั่งของหลวงปู่ผาง เลยไม่เป็นอันจะกินจะนอน ร้อนรนอยู่หลายวัน เคี่ยวเข็ญให้โยมพ่อโยมแม่ไปส่งที่ขอนแก่น ซึ่งตอนนั้นเส้นทางคมนาคมก็ทุรกันดารแสนลำบาก อีกอย่างหลวงปู่เป็นเด็กต่างจังหวัด ไม่เคยออกต่างบ้านต่างเมืองไปไหนเลย โยมพ่อและโยมแม่เลยเป็นห่วงไม่อยากมาส่ง แต่ทนรบเร้าไม่ไหว จึงเหมารถไปส่งมาหาหลวงปู่ผางที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของโยมแม่ เท่ากับว่าหลวงปู่ท่านจึงเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่ผางนั่นเอง